ไป
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องบุญเติมหลอยสี้ Channel ยังไงจ๊ะที่รัก
สวัสดีค่ะชิดานะคะ วันนี้มาอยู่กับบุญเติม Channel
เขารู้แล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาวางก่อน
ทุกคนวันนี้จะเป็นเมนูอะไร
อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่ากุ้งคลุกกับน้ำปลาร้าแต่ไม่เดือดนะแต่ก็เผ็ดนะ
แต่เขาบอกว่ามันเป็นผ้ากุ้งแต่มันไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ผ้ากุ้งมันเป็นคล้ายๆผ้าขาวบางก็ไม่ใช่นะ
เป็นกุ้งลายเสือนะทุกคนบุญเติมจะลองให้เราเหรอ
ให้ชิมก่อน ใช่เป็นเกียรติอย่างมากเลยเอาไหม
อีกแล้ว
มา
<laughs> เดี๋ยวก่อน
กิน
<laughs> ทุกคน
ไม่ต้องอายหรอก
มีใครบอกให้บุญเติมป้อนเราอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ
อือฮึ นี่ รสชาติเป็นไงบ้าง นี่เป็นไร จิ้มก่อนเลย
อร่อยมากแต่ต้องขอโทษทุกคนนะคะว่าปากเรามันไม่ได้กว้าง
<laughs> ไปทำอะไรต้องทำให้ปากกว้างแล้วอย่างเงี้ย นะต้องซ้อมบ่อยๆอย่างเงี้ย
ได้ อร่อยมากทุกคน
ชื่นใจ ไอ้น้ำเก๊กฮวยนะครับ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ นี่ อันนี้เป็นคิวของผมละ
แซ่บ
แซ่บ
เป็นกุ้ง ลายเสือใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
กุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือนะคะทุกคน
แต่ลายเสือชนิดเล็กอันเนี้ย
มันจะแบบ คือมันจะอร่อยมาก
อร่อยเหรอ
หุยใครทำอ่ะบุญเติม
จะมีใครเชฟนั่ง
ไม่อร่อยจริงอร่อยจริงอันนี้ไม่ได้โกหกนะคะบุญเติมทำอร่อยมาก
อยู่เนี่ย อือฮะ
คือมันเป็นแบบนัวน้ำปลาร้า
เดี๋ยวไปหากล้องมานี่กัน
อ่ะเดี๋ยวกินได้เลยนะคะ
อืม อืม มาแล้ว อร่อยไหม
อร่อย อร่อยมากเลย
อ่ะอร่อยนี่ต้องชนแก้วแล้วมา เอ้ยชนไม่ได้ชนได้อันตรงนี้อ่ะ
อันนี้คือน้ำลำไยนะ
น้ำลำไยป่ะ
บรรยากาศแบบดีมากทุกคนอยู่กันแบบ2 ต่อ 2สวีทสวาทโรแมนติกมาก
โรแมนติกน่าดูโรแมนติกฝุดๆเลยอ่ะ
ปกติแล้วจะมีตากล้องนะคะซึ่งจะมานั่งแล้วแบบ เหมือนเห็นเราแบบสองคนอะไรอย่างเงี้ยแบบตาเขียวกับตาขวางอ่ะ
ตอนนี้มัน ตอนนี้มันเดินหนีไปไหนไม่รู้แล้วครับเนี่ย
สงสัยแบบรับไม่ได้ที่เราสองคนแบบ กันหนุงกันหนิงกันนะคะก็เลย
รับไม่ได้
หายไปแล้ว
เขาแอบหึงผมใช่ไหม
ใช่ไหม
<laughs> อุ้ยตายแล้วไม่ใช่หรอกอู้
เธอเป็นเหรอ
บ้าเขาจะแมนแมนมาก
บุญเติมเธอนิสัยไม่ดีนะ
ดี
ได้ยินข่าวแว่วๆอยู่
แววมาจากไหนอีก
เธอนี่
มาจากไหนอีก
ไม่รู้มีคนบอกมา
อ้าวไม่ อ้าวใครบอกเธอเธอนอนฝันหรือเปล่า เนี่ยเธอเนี่ยเป็นแบบงมงายกับความฝันมากหรือเปล่า
ใช่ไหม
เธอบอกฝันแม่งเซนฉันดีเกลียดไอ้คนเซนดีจริงๆนะ
เซนส์ฉันแรงนะ
เห็นไหม
กรอบมากอ่ะ
กรอบ
ทุกคนใครชอบก็สามารถเอาไปลองทำกินได้นะคะมันจะเป็นแบบนัวน้ำปลาร้ามาก
อันนี้คือ ผมยังไม่บอกสูตรเพราะว่าผมเพิ่งหัดทำเหมือนกัน
ครั้งแรกอ่ะ
ครั้งแรก
อือฮึ
เอ้ยทุกที่ผมก็ทำแหละแต่คือว่าผมไม่กล้าถ่ายลงเพราะว่าเนี่ยรีบไม่ใช่ไม่กล้ารีบเฉย
เธอต้องกินตัวเล็กๆนะรู้ไหม
ทำไม
ถ้าเธออยากเป็นแฟนเราเธอก็ต้องกินตัวเล็ก
อ๋อตัวใหญ่เธอจะกิน
ๆใช่
เอาโลดอ่ะ ผักเขากินอย่างเงี้ยก็กินอย่างงี้
อันนี้ปลอดสารไหม
ปลอดสารดิ
เหรอ
รับรองพยาไม่ขึ้นตาหรอก
วิแต่สูตรบุญเติมดีมากนะทุกคนเวลาทำอะไรนางจะไม่ค่อยใส่น้ำมะนาวนะ ไม่ว่าจะเป็นการตำส้มตำหรือจะทำน้ำจิ้มทุกชนิดจะไม่มีการใช้มะนาวซึ่งจะใช้แบบบ้านๆเลย
น้ำมะขาม
ใช้น้ำมะขามเปียกนะคะมันก็จะออกเปรี้ยวๆ
ใช่ เปรี้ยวอมหวานใช่เปรี้ยวอมหวาน
หวานๆนิดนึงใช่ไหม อืม
อันนี้เผ็ดไหม
อืม หื
ไม่เป็นไร
ม
มันไม่เมาหรอก
อืม อร่อยเนาะ
ลองทำดูครับ
ถามอะไรหน่อยดิ
ถามว่า
ถ้าเกิดว่า
ถ้าเกิดอะไรอีกอ่ะเกิดก็ได้อ่ะ
ฟังแล้วก็ตอบ ถ้าสมมติว่าเกิดถ้าเกิดว่าที่เธอแบบแอบชอบคนคนหนึ่งใช่ไหมที่คือเพ้อเจ้อเวลานั้นอะ
เธออย่าเอาความจริงมาพูดเลยมันไม่ใช่เกิดหรอก
ไม่ฉันก็แค่พูด
มันเป็นเรื่องจริงอันเนี้ยอ่ะ
ที่เธอแบบเพ้อเจ้อแบบแอบรักเขาอะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้อะเธอจะทำยังไง ถ้ามันเป็นไปได้อะจากใจ
จากใจเหรอ รู้ป่ะอนาคตฉันเปลี่ยนตั้งแต่วันนั้นแหละที่น้องก็ถามว่าอันน่ะ
น้องอะไรใครตกลงใคร
ไอ้เธอนั่นแหละพูดผิดเอ้ยโทษที
น่ะบุญเติมอะ
ชอบหลุด
น้องไหนหลุดอีกแล้ว
เป็นไม่ได้เหรอ
อืมอืม
เป็นไม่ได้ฉันก็จะดูแลเขาให้ดีๆ
อืม
คือฉันจะแบบว่า ไม่ให้เขาลำบากอะง่ายๆอะ ไม่อยากให้เขาลำบากไม่อยากให้ใครลำบาก
อือฮึ
ฉันต้องดูแลเขาแบบเอาใจ take care ดูแลเอาใจเขาเสมอแหละ
อือฮึ
ก็เหมือนแบบฉันรักตัวเองแหละเหมือนแบบฉันรักตัวเองเริ่มจากการรักตัวเองก่อน
เออ
ถ้าเรารักตัวเองมากเท่าไหร่เราก็ต้องคนที่อยู่กับเราเราต้องรักมากเข้าเท่ากับตัวเรา
หวีคนคนนั้นถ้าได้ยินเนาะก็
นั่นแหละ จะได้ยินไหมนะ
<laughs> ก็นั่งอยู่นี่ไง เออ มีพิรุษนะเราอะ
เดินไปเอาโค้กมา
มาแล้วทุกคนตอนแรกเราก็มีความสุขมากเลยนะ
ตอนนี้เริ่ม